สวัสดี Z Investor ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้มีซิกประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 พบกันทุกวันนะครับ ทุกตอนเช้า โอเคนะครับ วันนี้เรามาฟังบีฟกันสั้นๆ แล้วเอาเวลาไปเทรดดีกว่า ไปดูกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าดัชนีเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยดาวโจนส์ S&P NASDAQ ทั้ง 3 ตัวปิดบวกทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ โดยที่แต่ละตัวเนี่ยปิดเกือบถึง 1% ทั้งนั้น โดยที่มากที่สุดก็อยู่ที่ NASDAQ นะ 0.95% ในส่วนของต่อมาเยอรมัน อังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็ Euro Stoxx ดัชนีก็ปิดบวกทั้งหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่า 2 ตลาดนี้นะครับ รวมถึงเอเชียเอเชียนิดนึง เอเชียก็เป็นบวกหมดเลย ก็จำได้ไหมเมื่อวานเราดูกราฟกัน ก็คือทุกตลาดนะครับ ดาวโจนส์นะครับ ก็มีการเบรกขึ้นมา S&P ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีการเบรกขึ้นมา NASDAQ อันนี้ก็เบรกขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับ ทุกตัวเลย ยูโรนะครับ เยอรมันนะครับ อังกฤษ รวมถึงญี่ปุ่นเมื่อวานก็ขึ้นมานะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยตลาดยังเป็นในทรงของขึ้นกันนะ ดัชนีต่างๆทั่วโลกนะครับ ยังเป็นในทรงของการขึ้นอยู่ ออสเตรเลีย แม้ว่าจะมีการเริ่มหักหัวปรับลงมาบ้างแล้วนะครับ แต่โดยรวมยังเป็นโมเมนตัมเชิงขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูรวมๆแล้วเนี่ยตลาดโดยรวมของวันนี้นะครับ ไปดูฟิวเจอร์กันดีกว่า ตลาดโดยรวมฟิวเจอร์ของวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ เริ่มมีการหักหัวลงเป็นสีแดงบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยใช้คำว่าเล็กน้อย ก็รอดูแล้วกันว่า จะหักหัวลงเยอะแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P NASDAQ หลังจากที่ได้พุ่งขึ้นไปเมื่อวานนะครับ มีการทำ record high กันอีกรอบหนึ่ง ทั้ง 3 ตัวเลย นะครับ ลองดูแล้วกันว่าวันนี้นะครับ เมื่อตลาดอเมริกาเปิดจะทำ new high ต่อไปหรือเปล่า หรือจะลงมาพักฐาน ในส่วนของยุโรปก็เช่นเดียวกันนะครับ จะทำ new high หรือจะลงมาพักฐาน ส่วนเอเชียบ้านเราเนี่ยเริ่มมีพักฐานให้เห็นบ้างแล้วนะครับ แต่โดยรวมก็ยังคงมีโมเมนตัมเชิงขาขึ้นอยู่นะ โอเค ต่อมามาดูข่าวในตารางกันนะครับสำหรับข่าวในตารางจริงๆเนี่ยตอน 9 โมงมีของ New Zealand Inflation Expectation นะครับ คือการความคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อนั่นแหละ ซึ่งถามว่าออกมาโอเค ออกมามีการที่คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าทุกธนาคารกลางทุกแต่ละประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะงั้นเงินเฟ้อมันก็ต้องคาดการณ์มากขึ้น เป็นเรื่องที่ make sense นะ แต่ถามว่ากระทบกราฟไหมก็ดูมาให้แล้วนะครับไม่ได้กระทบมากขนาดนั้น โอเคในส่วนของวันนี้นะครับข่าวในตารางที่น่าจับตาเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ตอน 4 ทุ่มนะครับคือ JOLT นะครับ S Job Opening ถามว่าอันนี้คืออะไรชื่อย่อตัวนี้ยาวจังเลยมันย่อมาจาก Job Opening and Labor Turnover Survey นะครับก็ยังงงอีกอยู่ดีเอาง่ายๆนะครับสรุปก็คือจำนวนที่มีการประกาศรับสมัครงานนั่นเองในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับว่าเป็นยังไงบ้างมีการประกาศรับสมัครงานมากขึ้นไหมซึ่งมันก็เป็น indicator ตัวหนึ่งที่จะบอกเราได้ว่าเฮ้ยถ้ามีการรับสมัครงานมากขึ้นก็น่าจะส่งผลทำให้มีการจ้างงานมากขึ้นหรือเปล่านะครับก็โอเคเอาไว้ดูเป็น indicator หนึ่งก็แต่ถามว่ากระทบกับกราฟมากไหมก็อย่างที่เห็นเนาะกล่องเหลืองอาจจะไม่ได้กระทบมากนะครับแต่ก็ดูไว้ละกัน นะครับตอน 4 ทุ่มโอเคในส่วนของ sentiment ตลาดสกุลเงินต่างๆนะก็จะเห็นว่า NZD และ AUD เอาง่ายๆว่าตลาดเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงนะครับสกุลที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมามีเงินไหลเข้านะครับกราฟพุ่งขึ้นอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าอันเนื่องมาจากว่าทองคำก็ขึ้นนะครับ NZD และ AUD ซึ่งเป็นประเทศที่ เกี่ยวกับทองคำนะครับเศรษฐกิจเกี่ยวกับทองคำค่อนข้างมากเนี่ยก็เลยปรับตัวขึ้นตามมานะครับ ในส่วนของข่าวในตารางเนี่ยมีเท่านี้นะ sentiment ตลาดก็คือยังเป็นสถานะสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยยังดูน่าสนใจนะครับเงินไหลเข้า ซะมากกว่า ทีนี้มีข่าวที่น่าสนใจอยู่ข่าวหนึ่งก็คือ Tesla นะครับมีในส่วนของการลงทุน 1.5 พันล้านเหรียญนะครับใน Bitcoin ซึ่งอีลอน มัสก์เขาก็ออกมาบอกว่า Tesla มีเงินสดเยอะและ Tesla อยากจะแบ่งเงินบางส่วนไปลงทุนในพอร์ตนะครับ คริปโตเคอเรนซีซึ่งก็คือ Bitcoin นั่นเองและวันหน้ามีแผนว่า จะเขาเรียกว่าให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินด้วย Bitcoin เพื่อซื้อรถยนต์ Tesla ได้ด้วยโอ้โหพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับไม่ต้องถามไม่ต้องสืบเลยจ้ากราฟเป็นไงอ่ะพุ่งสิครับรออะไรอ่ะไปดูกันเลย ดูกราฟวันนี้กัน นี่ Bitcoin พุ่งขึ้นมาทันทีนะครับแท่งนี้เลย ก็เรียกได้ว่าทะลุแนวต้านเดิม all time high ขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อวานหลังจากที่มีข่าวประกาศออกมาที่เขาได้ยื่นแจ้งต่อกลต.ของสหรัฐว่าจะลงทุนหนึ่งว่าเขาซื้อเลยแหละซื้อเรียบร้อยแล้ว 1.5 พันล้านเหรียญนะครับใน Bitcoin ก็ แท่งเดียวพุ่งขึ้นมา ก็ นะครับถามว่าวันนี้โมเมนตัมเป็นยังไง Bitcoin โมเมนตัมยังอยู่ทรงไปต่อนะแต่ด้วยความที่นะครับไม่มีเขาเรียกว่าไงดี ไม่มี แนวรับและแนวต้านใดๆแล้วนะครับเนื่องจาก all time high จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นกราฟสามารถแกว่งยังไงก็ได้จะลงมาก่อนก็ได้หรือจะขึ้นเลยก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น 50-50 ค่อนข้างมีความเสี่ยงวันนี้ก็เลยไม่ได้ให้เป็นสัญญาณที่จะเทรดคู่นี้ไว้นะครับแต่เพียงแค่เอามาเล่าสู่กันฟังว่า มีโมเมนตัมจากอีลอน มัสก์เข้ามาทำให้นะครับ Bitcoin พุ่งขึ้นต่อนะครับอย่างสูงมากๆโอเค วันนี้จริงๆให้ไว้นะครับมีทั้งหมด เดี๋ยวไปดูกัน Daily Brief วันนี้ โอเค นี่นะครับ Daily Brief วันนี้เนี่ยให้ไว้ก็คือ นะครับมี3คู่ทองคำ buy แต่ระวังการพักตัวของราคานะ GJ Sell และ UJ Sell ไปดูกราฟกันเลย นะครับ ทองคำเนี่ยตัวนี้ทองคำนะครับ เมื่อวานให้ไว้นะครับกรอบเดิมยังไม่เลื่อนเลยก็คืออยู่ที่นะครับที่ให้ไว้ว่า 1810 จนมาถึง 1804 นะครับเป็นโซนแรกที่น่าเข้า buy และราคาก็ลงมาแตะแล้วก็ดีดขึ้นไปทันที ไปถึงจุดเป้าหมายเมื่อวานของเราที่มองไว้ว่า 1833 นะจนถึง 1830 โซนนี้ก็มาถึง นะครับและเช้านี้ก็ลงมาทดสอบที่ 1830 อีกรอบแล้วก็เด้งขึ้นต่อเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทองคำอาจจะมีโอกาส เขาเรียกว่า ย่อลงมาแล้วขึ้นต่อแต่จะย่อมากย่อน้อยเนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะแต่ให้ไว้โซนแรกแล้วกันว่าอาจจะย่อมาถึง 1830 แล้วก็ขึ้นต่อ หรือสุดๆเลย 1819 ตรงนั้นนะครับที่จะย่อลงมาแล้วควรจะดีดขึ้นต่อได้แล้วนะครับเป้าอยู่ไหน 1862 นะครับประมาณนี้เป้าที่ไกลที่สุดเช่นเคยเข้าแล้วกำไร ออกตอนไหนก็ได้นะจ๊ะแล้วแต่พอใจเลยนะแต่นี้เป็นเป้าที่ผมให้ไว้ไกลที่สุด ต่อมา GJ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าติดแนวต้าน Time Frame Day นะแล้วก็มีการ Time Frame H4 เนี่ยมีการที่ทำ Price Action ลงมาบ้างแล้วว่าจะเป็นขาลงนะครับอยากจะพักตัวลงใช้คำว่าเป็นพักตัวลงดีกว่าเพราะแนวโน้ม Time Frame Day ใหญ่ๆยังเป็นขาขึ้นนะครับก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ นะแต่ว่ามีโอกาสที่จะลงมาพักฐานพักราคาได้นะครับพักตัวของกราฟ ทีนี้ถามว่าจะลงถึงไหนแล้วเข้าตรงไหนนะครับถ้าไม่หลุดโซน 1844.893 เนี่ยนะครับโซนที่กรอบน้ำเงินให้ไว้จนถึง 144.540 โซนนี้นะ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะลงต่อนะครับขึ้นไปย้อนทดสอบแล้วลงต่อจริงๆย้อนไปบ้างแล้วแหละเนี่ย นะแล้วก็ มีโอกาสที่กราฟจะลงต่อในวันนี้นะครับซึ่งรอดูช่วงบ่ายแล้วกันนะครับเป้าอยู่ที่ 144 ถ้วนแล้วกันนะ ให้ไว้แบบนี้นะครับ UJ จริงๆ UJ เนี่ยน่าเข้าไปเลยนะครับทันทีแต่ว่าก็ระวังแล้วกันเพราะว่าใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วที่มองไว้ก็คือ 104.697 ถึงโซนล่างนะครับถึง 104.485 UJ เนี่ยสาเหตุที่มอง sell ก็เนื่องจากว่า1 USD อ่อนค่านะครับเดี๋ยวพาไปดูกราฟ USD กัน2ก็คือในเชิงเทคนิคเนี่ยก็ กราฟเนี่ยมีโอกาสที่อยากจะย่อลงมาก่อนนะครับ เพื่อพักฐานของราคาแล้วจะขึ้นต่อค่อยว่ากันอีกที บวกกับ USD อ่อนค่าก็เลยมองว่า UJ วันนี้พิจารณาหน้า sell ใน time frame H4 เนี่ยมีการเบรกลงมาชัดเจนนะครับ และโซนต่อไปก็คืออยู่ที่ 104.485 โซนนั้น นะครับที่ราคาจะลงมาถึง ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน ใครเข้ามาดูไว sell ทันก็โชคดีไป ใครเข้ามาดูตอนที่ราคาไปถึงแล้วก็อย่าเข้านะครับ เพราะว่ามันถึงเป้าหมายแล้วเนาะ มีโอกาสเด้งกลับ โอเค นะครับ ประมาณนี้ทองคำ GJ UJ นี่นะจ๊ะ 3 คู่ที่ให้ไว้วันนี้ โอเคสำหรับข่าวอื่นๆ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ทีนี้อาจจะมีนิดนึงแล้วกันเสริมทิ้งท้ายแล้วกันว่า เมื่อกี้บอกจะดู USD เนาะเกือบเลยUSD เนี่ยนะครับในเชิงของ time frame day เชิงเทคนิคเนี่ย เขาทำทิศทางขาลงตามเทรนใหญ่อยู่นะ และบวกกับปัจจัยของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่นะครับ ตรงนี้ที่เป็น non farm payroll ที่ประกาศน่าจะจำกันได้ ว่าตัวเลขออกมา ผิดคาดนะครับ ออกมาน้อยกว่าที่คาดการเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความผิดหวัง USD ก็อ่อนค่าลงมา เมื่อวานวันจันทร์ก็ลงต่อ วันนี้ก็เลยมองว่าลงต่อ เป้าก็ยังไปอยู่ที่ 90.342 นู่นเลยนะครับ ด้านล่าง เพราะฉะนั้นก็ส่งเสริมให้คู่ที่มี USD ต่างๆเนี่ยขึ้นได้นะครับ เพราะว่า USD อ่อนค่านะ จริงๆ มันมีเรื่องของอัตราพันธบัตรนะครับ yield 10 ปี 30 ปีตรงนั้นด้วยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ก็จับตาให้อยู่นะ ก็โอเค หลักๆประมาณนี้ครับ ที่จะบีฟในวันนี้ ทิ้งท้ายอีกแล้วทิ้งท้ายอีกนิดนึงก็คือจริงๆเนี่ยมันมีส่วนปัจจัยที่เสริมที่ทำให้ USD อ่อนแล้วก็ทองคำขึ้นอย่างพรวดพราดมาเลยนะบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมทองคำพรวดพราดขึ้นมาแบบหลายพันจุดขนาดนี้ในวันเดียวนะครับ หรือ 2 วันติดเนี่ยก็ non-farm ออกมาแย่ USD อ่อนนะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งคือ Democrat เนี่ยเขาผลักดันให้คอนเกรสเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นการ fast track ในการอนุมัติงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจ 1.99 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ตรงเนี้ยนะครับ เป็นแบบการเขาเรียกว่าใช้เสียงแค่เกินกึ่งหนึ่งก็ผ่านได้เลย โดยปกติเนี่ยต้องใช้เสียง 2 ใน 3 ของสภานะครับ แต่เดโมแครตเนี่ยทั้งสภาสูงก็คือสวสภาล่างสสเนี่ยนะครับเดโมแครตเขาครองข้างมากอยู่แล้ว เขาก็เลยใช้นะครับข้อได้เปรียบตรงนี้แหละนะครับ เป็นการโหวตอนุมัติแบบ fast track นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะทำให้ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยออกมาได้นะครับ เป็นไปตามคาดการณ์นะที่เขามองกันตอนนี้ก็คือ ภายในเดือนมีนาเนี่ยออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งทำให้นะครับส่งเสริมให้พอเขาเรียกว่า มาตรการเศรษฐกิจกระตุ้นออกมาแล้วเนี่ย อยากมาคุยกันจอใหญ่เลยนะครับพอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะเพราะยิ่งกระตุ้นอัดเงินเข้าไปเงินก็จะเฟ้อเฟ้อก็จะทำให้สกุลเงินนั้นอ่อนนะครับอ่อนก็จะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่น commodity ต่างๆนะครับรวมไปถึงทองคำเนี่ยได้ผลประโยชน์นะครับแต่ทองคำไม่ใช่สินทรัพย์เสี่ยงเป็น safe haven อย่างหนึ่งแต่ว่าถือว่าเป็น commodity อย่างหนึ่งละกันนะครับที่จะได้ผลดีเมื่อโลกเรามีเงินเฟ้อนะครับ commodity เหล่านี้ก็จะมีโอกาสที่ปรับตัวสูงขึ้น ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทองคำพุ่งขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับจากข่าวนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย
อืม
สำหรับวันนี้นะครับการบีฟก็จะมีประมาณเท่านี้นะก็เอาไว้ยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวบีฟวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับยังไงทาง Facebook และ YouTube นะครับฝากติดตามด้วยโอเคครับไปแล้วสวัสดีครับ